สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a Card กันนะคะ ใน topic ที่ว่านะคะ ใครคนนั้นคิดถึงกันบ้างไหมค่ะ กติกามีไพ่ทั้งหมด สาม กองค่ะ กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง หรือกองที่ สาม ตั้งสมาธิและเลือกมา หนึ่ง กองนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะ คุณได้ไพ่ Nine of Wands และอีกใบหนึ่งนะคะ เป็นสองเหรียญค่ะ ลูกตาลมองว่าเขาคนนั้นคิดถึงคุณอยู่นะคะ แต่เขาคิดถึงในแง่ของอุปสรรคปัญหา หรือการคบกับคุณแล้วค่ะ ปัญหามันค่อนข้างเยอะนะคะ สองเหรียญเนี่ยขึ้นมานะ มันบ่งบอกว่าคุณกับเขาบางคนเนี่ยอาจจะมีการสับรางกันอยู่นะคะ หรือไม่แน่ใจนะคะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะ คุณได้ไพ่ Nine of Swords และอีกใบหนึ่งนะคะ เป็นสองถ้วยค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ เขาคนนั้นคิดถึงคุณจนนอนไม่ค่อยหลับเลยนะคะ แต่ไพ่แนะนำให้คุณนะคะ หันหน้านะคะ ไปปรับความเข้าใจกันนะคะ คุณมอบความรักให้แก่กันและกันความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ The Emperor เนาะและอีกใบหนึ่งนะคะ เป็นสี่ไม้เท้าค่ะ เขาคนนั้นคิดถึงคุณต้องการปกป้องต้องการดูแลคุณค่ะ เขามีความเป็นผู้นำนะคะ และบางคนเนี่ยอาจจะคิดถึงการมั่นหมายแต่งงานกับคุณก็ได้ค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน กดหัวใจ กดติดตามให้ลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไร เขียนคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ